สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาล่องเรือ รับลมเย็นๆกันดีกว่า สวัสดีครับสวัสดีและไม่ใช่ในเรื่อง สวัสดีครับคุณท่าน โอเค ต้องกดตอนนี้ด้วย พวกเรากำลังตามหา ส่วนที่ยังไม่ได้ค้นพบ ของมหาสมุทรมาของมหาสมุทรนี้มาเป็นสัปดาห์แล้วนะ ราชาลาเฟล ที่สอง ลาฟาเอลราชาลาฟาเอลนะ ที่สองมีคำสั่งมาว่าภารกิจของเรา คือสร้าง shelter ใหม่ shelter ก็แบบที่พักใหม่ settlement ใช่ไหม แล้วก็จุดๆก็คือเหมือนเราไม่เจออะไร แบบหาที่อยู่ไม่ได้อะหาที่ใหม่ไม่ได้โอ้นั่นไง นั่นมันเกาะนี่นะบางทีอาจจะเป็นที่ที่ลน ปัดหลัดปัดถางลนหลักปัดถางได้ โอ้ไม่ใช่เราสร้างเหมือนแฮะ ADA ออกปิดบ่ได้ครับเพราะต้องเติมตังก่อนหรือเปล่า เอาล่ะ โอ้ดูว่าที่นี่เหมือนจะเป็นที่ ที่ดีสำหรับการเริ่มต้นของเราเลย เอาล่ะคุณเห็นไหมเอาล่ะมาเริ่ม สร้างสิ่งของง่ายๆอย่าง Stone Hold คืออะไรวะ ที่นี่ อย่างไรก็ตามศัตรูน่ะจะพยายามบุกเข้ามา จากทะเลเพื่อมาโจมตีเรา กดที่รูปดาบ เพื่อป้องกัน ที่พักของเราเอาได้เลย ศัตรูนะจะทำลายกำแพงเข้ามาจะทันที่ขวาเนี่ยแหละด้านขวา โอเคได้ ต้องจำเอาไว้ คุณจะได้เงินทุกครั้งที่ศัตรูถูกกำจัดได้เลย กดปุ่มเขียวได้มากดแล้ว auto battle ไม่ได้โอเค เล่นเองก็ได้อันนี้กดเลยครับกด spawn ต้นใช้ spawn ใช้6เข้าใจแล้วใช้6แล้วมันจะเรียกได้อันนี้คือเลื่อนได้ปิดโฆษณา ได้ไหมไม่ได้ ต้นใช้ตังซื้อโอเค ปึ๊บทุกการที่6ก็จะลงได้ อ๋อนี่ก็จะเล่นเวลาลุยเลยเล่นเลยครับ นี่ก็กดยอมแพ้อันนี้ก็ stop ได้โอเคตามนี้ เอ้ยลืมกด ก็มาดีก็มาดีก็มาดีครับแซบแซบเฮ้ย เขาจะบุกมาถึงบ้านเราเลย ลุยลุย ทหารเราน้อยมากเลยอะ เราก็ทหารเรากระจอกงอดง่อยมากเลย แล้วตั้งเอาไปทำอะไรอะ เดี๋ยวสู้มัน เอามีดทำครัวเนี่ยไปฟันมัน เถอะนะเราตบผู้หญิงด้วยนี่หว่า ตบผู้หญิงกับคนแก่เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมเราโหดร้ายขนาดนี้ มาเลยโอ้โหคนแก่เหรอผมชอบมากโอ้ภูมิใจ ภูมิใจจังเลยเราได้ตบคนแก่ได้เย่ ไม่ต้องเอา นี่คืออะไรใช้เพชร อัปเกรดดีกว่ามันง่ายเกิน อัปเกรด300 300ตามไม่มี ตามไม่มี War Archer เหรอ โอ้น่าสนใจนะ War Archer เนี่ยเอามา สัก100ก็มันแจ๋วนะ วอลกำแพงเวลเนี่ยแหละเวลกระจอกไป ไป พร้อมลุยไหม นี่คือแบบสร้างอะไรได้มั่งอะ เนี่ยสร้างของ ไม่มีตังเลย ฟาร์มตังดีกว่าไป มี archer มาช่วยแล้วตอนนี้มี archer ช่วย ลุยพร้อมลุย archer แล้ว ใครกล้าบุกมาก็มาเหอะ อยากรู้เหมือนกันว่า archer เราจะยิงไกลแค่ไหน มาครับมาครับเอาผมลืมกดคูณ2โอ้ว่าแล้วทำไมช้าแปลกๆอุ้ยยิงไกลใช้ได้นะ archer เรา ค่อนข้างมีประโยชน์เลยอย่างเงี้ย เอาดิก็มาดิ เอ้ยโอ้โหมี archer แล้วแบบโหดขึ้นเยอะเลย มา จ้วงคนละทีผลัดกันคนละจ้วง ถ้าอย่างนี้เราแบบยังต่อได้เรื่อยๆนะมา มีมาแล้ว มีมาแล้วครับ เก็บให้ได้3โอ้ตบคนแก่เริ่มโปรดเลย ของโปรดของโปรดของโปรดเลยครับทำลายคนแก่เนี่ยคนไม่มีทางจะสู้เลยโคตรชอบเลย มีแต่หมัดมีแต่หมัดมาเลย ไม่ใช่คนแก่แล้วด้วยเสื้อขาวมันแรงนะ เขาบุกมาแล้วเขาบุกมาแล้ว กำแพงเราเลือด50โอ้ยไหวไหวไหว คนแก่ก็แค่คนแก่ครับ เอาล่ะอันดับแรกเรามาสร้าง บ้านเมืองคือที่กันกว่าโอเคได้เลย มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ ส่งเรือไปแล้วเอาเงินหนูได้ไป ตังค์ไม่เหลือสักบาทแล้ว เยี่ยมเลย ตอนนี้เรามาเทรดครับแล้วเอาเงินได้ใช้เงินในการเทรด เมื่อจากการฆ่าศัตรูอ๋อได้เลย ส่งของไป อ๋อ เรา8 ชั่วโมง เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน 1 นาทีเนี่ยแหละ อยากได้ตังค์ ช่วงนี้แบบขาดแคลนทุนทรัพย์ครับ นี่คืออะไรอะ แผนที่ เงินล็อกอยู่ เงินล็อกอยู่ มันล็อกทุกอย่างเลย โอเค พร้อม โดยคือเรายังสร้างอะไรไม่ได้นะครับ 5,000 ยังเยอะมาก เราไปลุยเว็บ4กันดีกว่า อุ้ย ลืมกดได้ไง มา พร้อมลุย นี่ พร้อมลุย เฮ้ย มาตบผู้หญิง โอ้โห ของโปรดเหมือนกัน นี่ผู้หญิงไม่มีทางสู้ มา โอ้ คนแก่ด้วย โอ้ ชอบเลย เฮ้ย ไอ้ข้างหลังนี่มันไม่ใช่คน มันมีทางสู้แล้วข้างหลังอะ โอ้ เราได้ตังค์ 4-5 บาทแล้ว เฮ้ย บุกมาแล้ว บุกมาแล้ว เร็ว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  กันบ้าน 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 ธนูมันจะตายปะวะเนี่ย เริ่มสงสัยแล้ว เราไม่อยากลองด้วยไง เฮ้ย เหลือ3แล้วเหลือ1 โอ้โห นิดเดียว เกือบแล้วนะ นิดเดียวเอง โอเค ส่งไปอีก โอ้ ยิ่งทำงานยิ่งได้ตังค์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โอ้ เมื่อกี้แบบตึงจัดเลย แล้วเนี่ยมีอะไร อัพกำแพงเหรอ ยางก่อน จะได้อัพทหารน่ะ ทหารเราง่อยมาก สู้ไข่ไม่ได้อะ เพชรเรามี10 เม็ด เรามาทำอะไรบ้าง ไม่พอ เพชรที่มีก็ไม่พอที่จะทำอะไรเลย 5 เม็ดเนี่ย โอ้โห ถ้าแบบ ไม่เยอะเราก็จะอัพใช้อยู่ ผมว่า tier 4ว่ะ มันแบบ แข็งแกร่ง มา คือไม่ใช่อะไร มันจะได้ออกไปพร้อมกันไง ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ไปเป็นแก๊ง โย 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 นี่เสียงจะเด็กวัด นี่ ลุย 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 เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว ผมว่าแผนนี้ไม่ work มันจะบุกบ้านเรา มันจะบุกบ้านเรา เฮ้ย กันบ้านก่อนเพื่อน กันบ้านก่อนเร็ว โอ้โห เกือบ เกือบ เกือบแล้ว เกือบ เกือบแล้ว เกือบปิดทัน โฆษณามาก่อน <laughs> ป้าบอ โอ้ย ได้ตามแล้ว เอารวยแล้วดิ มือไปกดโดนโฆษณาอีกโอ้ จะรับแค่ตันเฉยๆ เอ้ย โอเค รอบนี้ได้อัปเกรดแล้วไง อัปเกรด อ้าว ผมจะเปลี่ยนร่างอ่ะ เปลี่ยนร่างยังไง <laughs> โดนหลอกอีก โอ้ ชีวิตโคตรน่าสงสารเลย ดูงี้ซื้ออาร์เชอร์คิงไปสักสองดีกว่า ปั๊บปั๊บมา มา ก็มาดี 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 หูหู ไม่มีทางสู้หรอ ก็ชอบเลยว่ะ มาเลยครับ ถึงจะตบคนแก่ ตบผู้หญิง เอาละตบคนไม่มีอาวุธ เยี่ยมมาก เราเนี่ยแหละ อัศวินตัวจริง ไม่ใช่ เราเป็นโจรสลัดไง ใช่ไหม มายึดดินแดนใหม่ นี่แหละเส้นทางคนชั่ว ไปเลย easy นี่แหละครับ เส้นทางคนชั่ว มันก็เดินไม่ยากนะ เส้นทางนี้ ระดับ83กำแพงไม่อัพเว้ย ก็มาดี ก็มาดี ดูดิ มันมาจากตรงไหน อ๋อ สุดแมป ดูได้แค่นี้ฮะ มาเลย มาเลย ต้องบอกเลยว่าไม่เคยกลัว รู้แต่รอบนี้มัน ฝั่งหนูเขามีมีดด้วยว่ะ เราจะสู้ไหวเหรอ เฮ้ยเขาไม่ส่วนเราอะ เฮ้ยแล้วเขาจะมาแล้ว ตอนนี้เราเว็บ7แล้วนะ เราไม่ธรรมดานะ แต่เราจะไม่รอดนะ เฮ้ยยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ เราสแปมรัวๆ สแปมกดยับยับ ไม่หลังๆโฆษณาเยอะแฮะ เยอะแปลกๆเลยนี่ อยากไปล่านต่อไปอ่ะ มันไปไม่ได้ นี่คืออะไรอ่ะ ระเบิด ซื้อไป ซื้อไปแล้ว นี่ซื้อธนูด้วยอันหนึ่ง ลองดู ลองดู เอ้ย ลืมไปรับตังค์ หลอไม่ได้แล้ว หลอไม่ได้ หลอได้คันเดียว หลอได้คันเดียว นี่คือเนี่ย นี่คือระเบิด1อัน ประเด็นคือมันจะใช้ได้ครั้งเดียว หรือเปล่า มาดูกัน คิดว่าไง ผมว่าน่าจะได้แค่ครั้งเดียวแน่เลย แต่มันใช้เพชรเลยนะ โอ้ผมว่าครั้งเดียว คนจะได้เติมเกมไง เพื่อใช้ระเบิดบ่อยๆ โอ้โห โอ้โห แล้วรอบนี้แบบ ไอ้นัดดาบมันมาเยอะเลย ไอ้มิสซัน โอ้โห แล้วบุกมารัวๆเหยียบระเบิด เหยียบระเบิดแล้วครับ เหยียบระเบิด อ๋อ คือเราต้องจุดเอง ผ่าน แล้วระเบิดมีตลอดเลย จริงไหมเนี่ย พูดจริงเหรอ โอ้ อย่างนี้ก็สบายดิ โอ้ easy game เลยอย่างเงี้ย เอาเพชรถลุงซื้อระเบิดให้หมด โอ้ ง่ายเลย อย่างงี้ง่ายขึ้นเยอะเลย แบบไม่ต้องกดเลยแบบเข้ามาดิ เข้ามาดิ เข้ามาดิ แบบแน่จริงก็เข้ามา แบบแน่จริงก็เข้ามาเลย โอ๊ย เจ็บ โดนมีดแทง มา ก็มาดิ เดินมาระวังนะ มีระเบิดนะครับ เนี่ยจุดตรงนี้ถึงปะ อยากรู้แฮะ โอ้โห